คนโคราชไม่ใช่ลาว และคนโคราชเป็นใครล่ะ มาจากไหน คนโคราชเป็นคำที่ผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วงเล็บโคราช ซึ่งเป็นเมื่อบ้านเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย สุจิตวงศ์เศรษฐ์ได้เขียนถึงเรื่องราวของคนโคราช และพัฒนาการของคนโคราชไว้ดังนี้ครับ นครราชสีมาหรือโคราช อยู่ต้นลำแม่น้ำมูลในพื้นที่อีสาน เป็นบ้านเมืองที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เริ่มต้นด้วยชุมชนบ้านเก่าแก่ที่อยู่ในบ้านปราสาท ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูง และบ้านโนนวัด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง กับมีแหล่งภาพเขียนยุคดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในถ้ำเขาจันงาม บ้านเลิศสวัสดิ์ ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้วครับ ทั้งสองแห่งมีอายุประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว ล้วนเป็นหลักฐานที่มั่นคงว่า ชุมชนเหล่านี้มีการพัฒนาตั้งแต่ สามพัน ปีที่แล้ว และสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันไม่ขาดสาย ดังมีรายงานจากการค้นพบแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ของรัชนีทศรัตน์ สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมาครับ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาบ้านเมือง แล้วรับอารยธรรมต่างประเทศที่ผ่านมา มาทางภาคกลางบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ราวหลังพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย บ้านเมืองของแถบนี้ได้รับศาสนาพุทธผ่านรัฐวาราวดี ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เข้ามาเป็นศาสนสถานประจำถิ่นสองกลุ่มนั่นก็คือ กลุ่มนับถือนิกายหินยาน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเสมา เขตอำเภอสูงเนิน และกลุ่มนับถือนิกายมหายาน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพิมาย เขตอำเภอพิมาย หลังปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย อิทธิพลของเมืองและก็วัฒนธรรมของเมืองพระนคร ซึ่งนับถือศาสนาฮินดู ได้แผ่เข้ามาและก็ครอบครองบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลอย่างเต็มที่ แต่ท้องถิ่นเมืองพิมาย ก็ยังคงยกย่องและก็นับถือคติมหายานอย่างต่อเนื่องครับ ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เริ่มสร้างปราสาทหินพิมาย มีขนาดใหญ่โตที่สุดในแดนอีสานครับ ปราสาทพิมายไม่ใช่เทวสถานของฮินดู แต่เป็นวัดพุทธะของนิกายมหายาน และมีหลักฐานอื่นๆที่น่าเชื่อว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของแคว้นมหินทรปุระ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของราชวงศ์มหินทรปุระ บรรพบุรุษของเจ้าชายสุริยวรมันที่สอง ผู้ทรงสร้างปราสาทนครวัดและก็กษัตริย์ของขอมองค์อื่นๆอีก ตรงนี้หมายความว่าบรรพบุรุษของกษัตริย์เขมรสายหนึ่งมีหลักแหล่งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลนี่เองครับ เมืองพิมายลดความสำคัญลงเมื่อหลังปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม โดยประมาณ เนื่องจากสิ้นราชการของพระเจ้าไซวรมันที่เจ็ด อาณาจักรขอมเมืองนครเริ่มเสื่อมโทรม นิกายมหายานก็เริ่มโรยรา และพระพุทธศาสนานิกายเถวราชมาจากลังกาวงศ์ฟื้นฟูขึ้นมาแทนครับ แต่เมืองพิมายนั้นก็ยังมิได้รกร้าง เพียงแต่ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนๆครับ ต่อจากนั้นพวกสยามก็แผ่อำนาจลงมามีอิทธิพลเหนือบ้านเมือง ในแว่นแคว้นของบริเวณลุ่มแม่น้ำมูล ไม่มีหลักฐานว่าสยามมาจากไหนครับ มีร่องรอยหลากหลายที่น่าเชื่อว่ามาจากแคว้นโคตบูรณ์ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ เมืองนครราชสีมามีชื่อครั้งแรกตามกฎมนเทียนบาน ชื่อนี้มาจากคำว่านครบวกราชบวกสีมา หมายถึงนครที่เป็นชายขอบของราชอาณาจักรสยาม แต่ปากชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าคอนราช อ่านว่าคอนราชครับ และเพี้ยนมาเป็นโคราช ที่มาของชื่อเมืองโคราชนั้น ไม่ปรากฏในตำนานของเสมากับเมืองโคราปุระที่ผูกนิทานขึ้นมาภายหลังนั่นเองครับ เอกสารที่สำคัญในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เช่น พระราชพงศาวดาร และก็อื่นๆ ไม่ค่อยมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอีสาน แต่มีฉบับหนึ่งที่บันทึกว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง วงเล็บ พระเจ้าสามพระยา เตรียมที่ยกทัพมาตีบ้านเมืองแถบลุ่มแม่น้ำมูล เมื่อเจ้าเมืองพิมายกับเจ้าเมืองพนมรุ้งรู้ข่าว ก็ชิงยอมอ่อมน้อมเสียก่อน ก็เป็นอันรู้กันว่ากรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือบ้านเมืองแถบลุ่มแม่น้ำมูลในสมัยนี้เอง ดังนั้นเมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสามพระยาได้ครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อมา และโปรดให้ทำกฎบนเทียนบาน จึงมีรายชื่อเมืองตั้งแต่เขตลุ่มแม่น้ำโขง มาจนถึงแม่น้ำโขงคือเมืองโคตบองหรือโคตบูรและเมืองเลวแกว เมืองเลอเดลหรือละแว และลุ่มแม่น้ำโขงในลาวใต้ในทุกวันนี้ ส่วนทางลุ่มแม่น้ำมูลนั้นมีเมืองนครราชสีมาอยู่เป็นฐานะ เมืองพญามหานคร ที่ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเทียบเท่ากับเมืองพิษณุโลก เมืองสุโขทัย เมืองศรีสัชนาลัย เมืองนครศรีธรรมราช ที่ล้วนเคยเป็นบ้านเมืองแว่นแคว้นเมืองใหญ่มาก่อน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงติดต่อกับชาวตะวันตก แล้วรับเอาความรู้ทางเทคโนโลยีมาจากชาวตะวันตก เข้ามาสร้างป้อมปราการ และกำแพงเมืองที่สำคัญสำคัญด้วยอิฐและก็หิน เช่น เมืองพิษณุโลก เมืองศรีสัชนาลัย เมืองนครศรีธรรมราชเป็นต้น ฉะนั้นการที่เมืองนครราชสีมาปรากฏขึ้นในกฎมนเทียนบาน และก็ได้มีฐานะเทียบเท่ากับเมืองสำคัญสำคัญต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่เมื่อก่อน ก็น่าจะเชื่อได้ว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้โปรดให้สร้างกำแพงเมืองนครราชสีมาขึ้นแล้วในครั้งนั้น แล้วสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาซ่อมแซมเพิ่มเติม เมื่อนครราชสีมานี้ เอกสารของลาโลแบร์ซึ่งเป็นราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาเฝ้าในพระนารายณ์มหาราช ตอบว่าเป็นเมืองชายแดนที่มี เมืองติดกับพวกลาว หรือชายแดนลาว แสดงว่าอาณาเขตของลาวนั้นสมัยนั้นอยู่ลึกเข้ามาในเขตดินแดนของนครราชสีมา ฟังแล้วไม่น่าเชื่อถือ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะล่วงมาแล้วในสมัยรัชกาลที่ห้า หลังเหตุการณ์ของเจ้าอนุวงศ์แล้ว นายทิม สุขยาง ยังบอกไว้ในนิราศหนองคายว่า พ้นเมืองพิมายออกมา ก็ถึงลำทะแลก หรือที่เรียกว่าเขตเมืองลาวเป็นต้นครับ ก็เสร็จ ข้ามแม่น้ำลำละแทก เป็นแยกจากมูลศูนย์กระแส สิ้นเขตแดนพิมาย เมืองชำเลืองแล เข้าแขวนแคว เมืองลาว ชาวอารัน แสดงว่าพรมแดนของนครราชสีมาจริงๆแล้ว อยู่ตรงลำละแทกเหนือเมืองพิมายนี่เอง สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เจ้าอนุวงศ์ยกทัพล่วงลงมาถึงนครราชสีมา อย่างสะดวก โดยไม่มีสิ่งใดกีดขวางเลยครับ คนโคราชไม่ใช่ลาว ก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพที่เมืองนครราชสีมาถูกเกณฑ์ให้ไปรักษากรุง แต่มีเหตุให้ยกทัพหนีกลับมาเสียก่อน เลยไม่ได้ไปรบกับพม่า ครั้งนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธ ซึ่งเป็นโทษจะต้องเนรเทศไปอยู่ที่ลังกา แล้วหนีกลับมาอยู่ที่เมืองจันทบุรี ได้ชักชวนพวกชาวเมืองชายทะเล แล้วก็ชาวตะวันออก ยกกองทัพมาหวังจะร่วมรบกับพม่า เพื่อแก้ไขเหตุการณ์กรุงศรีอยุธยา กรมหมื่นพิพิธมาถึงเมืองปราจีนบุรี ได้กองทัพหน้าอยู่ที่ปากน้ำโยกกลางเมืองนครนายก แต่ถูกพม่ายกไปตีทัพแตกพ่ายหมด เมื่อเห็นว่าจะสู้ไม่ได้ จึงพากันยกทัพหนีขึ้นมาทางเมืองนครราชสีมา กรมหมื่นเทพพิพิธจึงคิดจะชวนเจ้าเมืองนครราชสีมาให้เกณฑ์กองทัพไปร่วมรบกับพม่า แต่พระยานครราชสีมามีปัญหาจะถูกการลอบฆ่าตาย กรมหมื่นเทพพิพัฒน์เลยเข้าไปตั้งอยู่ที่เมืองนครราชสีมา แล้วถูกพวกเมืองพิมายยกทัพมาล้อม จับไปคุมไว้ที่เมืองพิมายครับ ครั้งนั้นกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า เป็นยันสิ้นราชวงศ์ที่ครอบครองมาจากราชอาณาจักร พวกเมืองพิมายจึงยกให้กรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นเป็นใหญ่ เรียกเจ้าพิมาย มีอำนาจเหนืออาณาจักรของเมืองนครราชสีมาทั้งหมด เป็นที่รู้จักกันในชื่อก๊กเจ้าพิมาย แต่ท้ายที่สุดก็ถูกสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบได้ แล้วให้ประหารชีวิตครับ หลังจากนั้นเมืองนครราชสีมาก็มีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีขยายอำนาจออกไปจนถึงสองฟากของแม่น้ำโขง ให้ชนกับดินแดนกัมพูชา แล้วให้เมืองนครราชสีมาปกครองเหล่าหัวเมืองที่ได้ขึ้นมาใหม่ ก่อนการเกิดจลาจลในกรุงธนบุรี เจ้าเมืองนครราชสีมาคือพระยาสุริยภัย เป็นหลานของพระเจ้ายาจักรีต่อมาก็คือรัชกาลที่หนึ่ง พระยาสุริยอภัยชื่อเดิมว่าทองอิน เป็นบุตรคนโตของสมเด็จพระพี่นางเธอ พระองค์ใหญ่สา เป็นกำลังสำคัญในการนำทัพไปยึดอำนาจจากกรุงธนบุรี เพื่อรอท่าเจ้าพระยาจักรี และความดีความชอบในครั้งนี้ จึงได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ได้เป็นกรมพระราชวังในรัชกาลที่หนึ่งครับ จะเห็นได้ว่ากรมหมื่นหลวงเทพพิพิธรวบรวมผู้คนจากหัวเมืองของชายทะเลตะวันออก มีจันทบุรี ระยอง ชลบุรี ปราจีนบุรี และนครนายก มาเป็นกำลังสำคัญให้ไปตั้งเมืองตั้งหลัก อยู่ที่เมืองนครราชสีมาและเมืองพิมาย ครั้งหลังกรุงแตกยังมีข้าเก่า จากกรุงศรีอยุธยาหนีพม่าเข้ามาตั้งหลักแหล่งเพิ่มเติมอยู่อีกด้วยมากมายครับ พวกนี้ไม่ใช่ลาวแต่เป็นไทยสยามภาคกลาง เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบก๊กเจ้าพิมายแล้ว ก็ได้กวาดต้อนผู้คนในเหล่านี้นะครับมาที่กรุงธนบุรี พวกนี้ได้ปักหลักอยู่ที่นั่นแน่วแน่แล้ว กลายเป็นพระบุรุษของกลุ่มใหญ่ของคนโคราชในปัจจุบันครับ คนพวกนี้แหละที่ได้ผสมกลมกลืนกับคติท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ซึ่งน่าสงสัยว่าแบบกรุงศรีอยุธยาสมัยพระนารายณ์มหาราชนั่นเองกลายเป็นคนโคราช แล้วเกิดประเพณีใหม่กลายเป็นวัฒนธรรมโคราช เช่น สำเนียงโคราช กระเดียดไปทำสำเนียงของชายทะเลตะวันออก และแถบระยองและจันทบุรี แม้ผู้คนในแถบปราจีนบุรีและนครนายกเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนแล้ว ก็พูดสำเนียงเก่าแก่แบบยานคลาง ไม่ต่างไปจากสำเนียงของชาวโคราชนักครับ เพลงโคราช ก็ฉันทลักษณ์และก็ลีลาด้วยการเปิดเพลงแบบพาดควาย เพลงฉ่อย ไม่ใช่ลำตัดที่เพิ่งเกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้า นอกจากนั้นยังมีประเพณีอื่นๆอีกเช่น กินข้าวจา เคี้ยวหมาก ตัดผมเกรียน นุ่งโจงกระเบน และมีศิลปะวัฒนธรรม วัดวาอารามแบบอยุธยายุคกลางด้วยครับ นี่แหละคนโคราชกันเอง สวัสดีครับ